พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็มีความเชื่อขึ้นมาเราไม่รู้หรอกเราดูไปเนี่ยความเชื่อมันก็ก่อเข้ามา และมันก็ลบล้างสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราไป นะเพราะฉะนั้น ทีวีหนังทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกส่งมานะคะคนสร้างไม่ได้เจตนาแต่มารเนี่ยมันจะพยายามมีอิทธิพลแล้วก็สร้างให้คนติดแล้วก็มีความคิดอย่างนั้น จำได้ไหมที่ดิฉันบอกว่า สามีดิฉันก็ยังดีๆเนี่ย ไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าวันหนึ่งก็ดูหนัง แล้วตอนกลางวันพระเอกนะคะก็หนีไปกับเลขา ได้ไอเดียไหม โอ้อย่างนี้นี่เอง พอเข้าใจไหมคะ แล้วมันอาจจะผลักให้สามีเราไปโดนลิปสติกพอดีมันเดินมันก็ต้องชนกันใช่ไหมเออ แล้วเป็นไงมันก็เป็นนิยายเรื่องใหม่อยู่ในหัวของดิฉันได้เลยใช่ไหม และคนไทยเราเวลาที่มีปัญหาเราเคยคุยกันไหม ไม่เคยคุย ได้แต่งอนก็ไม่รู้สามีก็ไม่รู้ว่างอนเรื่องอะไร เพราะไม่ได้บอกนะคะแล้วบอกสิว่าเราหึง บอกได้ไหม ได้ไม่เสียหน้าหรอกไอ้ประเภทชอบกลัวเสียฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้บอกเลยว่าหึงไม่ชอบนะคะมีหลายครั้งที่เวลาคนก็มาพูดอะไรในทำนองเนี้ย คนไทยเนี่ยชอบพูดเล่นกันใช่ไหมคะ ชอบพูดเล่นกันว่าเนี่ยนะเนี่ยตอนนี้เห็นไปเดินกับสาวๆ พูดเล่นน่ะ แต่ว่ามันสร้างปัญหาในครอบครัวตอนเราเป็นคริสเตียนเราไม่มีคำพูดเล่นละ เราจะไม่พูดเราจะพูดเรื่องจริงเราจะไม่พูดอย่างนั้นแถมเรื่องจริงเรายังต้องอธิษฐานเลยใช่ไหม อะไรที่เราทำให้คนแตกแยกเราจะไม่ทำถูกไหมคะทีนี้พอเป็นเช่นนั้นเนี่ย มารมันก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วมันก็ทำให้ครอบครัวแตกแยกดิฉันตอนนั้นโกรธมากดิฉันบอกสามีว่า ไม่ชอบไปพูดเล่นแบบนี้ ไปบอกมันด้วย <laughs> เห็นไหมคะเรามีสิทธิ์ไหมคะเราเป็นภรรยาเรามีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์เต็มที่เลยแต่เราอย่าคิดเองแล้วก็คิดเอาเองเธอต้องรู้ฉันนะโกรธงอนเรื่องอะไรก็ไม่รู้พูดด้วยก็ไม่พูดกับข้าวที่เคยทำให้กินก็ไม่ทำมันเป็นอะไรขอนอนด้วยก็ไม่นอน <laughs> และ ก็ดีนะได้คุยได้คุยกับอาจารย์สุประสิทธิ์เนี่ยก็หลายอย่างก็ได้มีมุมมองเมื่อเมื่อมาเชื่อแล้วถึงได้ยอมฟัง <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ฟังนะคะก่อนหน้านี้ไม่ฟังแล้วแล้วพอมาเชื่อแล้วเขาบอกว่าเราต้องเคารพ สามีเราต้องยอมอ่อนน้อมกับสามีพอมันเปลี่ยนความคิดนี้มันก็ติดนิสัยใหม่นึกออกไหมคะเวลาเขาพูดอะไรเราก็ฟังอ๋อนี่เขามีไอเดียตั้งเยอะนะ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้เขาเขาเคยพูดว่าเนี่ยผู้หญิงอะไม่เคยเข้าใจผู้ชาย และพวกผู้ชายเนี่ยมันเข้าใจผู้ชายไงเดี๋ยวนี้มันเลยเป็นเป็นอะไร homosexual กันหมดไง เพราะมันเข้าใจรู้ใจกัน นะคะ แต่พระคัมภีร์ต้องการให้เรามีความแตกต่างจากคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้มี สมมุติของประทานห้าอย่างอีกคนหนึ่งมีห้าอย่างรวมกันเป็นอะไรสิบอย่างพระเจ้าต้องการให้เรารวมพลังกันนะคะแต่ว่าพระพระคัมภีร์สอนเราเราไม่ฟัง เพราะว่ามารมันใส่ไอ้ความคุ้นเคยเราจนชินไปแล้วนะคะดิฉันกำลังพูดว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามจนเราชินและเราคิดว่าอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องกลับมาถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นความแตก